อยากลดหุ่นแต่ก็อยากกินผลไม้ทำยังไงดี หุ่นก็อยากลดพุงก็อยากลดนะคะ แต่ว่าผลไม้ก็อยากกิน เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยอยากลดหุ่นเนาะ บางทีเนี่ยมีความรู้สึกอยากกินของหวาน อยากกิน อะไรหวานๆเพราะว่าคือเข้าใจเลยนะคะว่าทุกคนที่ลดน้ำหนักเนี่ยเจอปัญหานี้แน่นอน แล้วก็บางสูตรเนี่ยที่เขาบอกว่าต้องตัดผลไม้รสหวานออกเนี่ยบางทีมันทำให้เรารู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเราก็อยากกิน แล้วถ้าเรามีปัญหาแบบนี้เราต้องแก้ไขยังไงนะคะ สิ่งที่คุณครูวีจะบอกไว้เลยค่ะว่าการกินผลไม้เนี่ยคุณสามารถที่จะกินได้เลยนะคะ แต่ข้อห้ามข้อหนึ่งที่ห้ามให้คุณทำเลยนะคะ ก็คือห้ามคุณกินผลไม้ปั่นเด็ดขาดนะคะ ผลไม้ปั่นเนี่ยขอเป็นข้อห้าม เรื่องการลดหุ่นเลย เพราะว่าการกินผลไม้ปั่นเนี่ยมันจะทำให้คุณได้น้ำตาล ที่มีปริมาณสูงมาก เพราะว่าร่างกายจะถูกย่อยจะย่อยเอาไปใช้ได้แบบรวดเร็วมาก เพราะการปั่นนะคะ มันจะทำลายเส้นใยไฟเบอร์ที่มันจะช่วยขัดขวางการดูดซึมอ่ะเขาเรียกว่าพลังงาน มันทำให้เราเนี่ยได้น้ำตาลแบบพุ่งกระฉูดได้แบบสูงมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นข้อห้าม ถ้าเราจะกินผลไม้ ห้ามกินผลไม้ปั่นน้ำปั่นอันนี้ห้ามกินเลยนะคะ เพราะว่ากินแล้วมันจะได้น้ำตาลที่สูงมากๆ ข้อที่2ก็คือนอกจากผลไม้ปั่นแล้วนะคะ ผลไม้ที่เติมน้ำเชื่อมเข้าไปนะคะ ในรูปของผลไม้ที่มี ผลไม้ใส่กับพวก บิงซูอะไรแบบนี้นะคะ แบบนี้ห้ามเลยนะคะ เพราะว่าคุณก็จะได้น้ำตาลมาเป็นของแถม ทีนี้ถ้าเราอยากกินผลไม้สดทำยังไงนะคะ ผลไม้จริงๆแล้วเนี่ยถึงเขาเนี่ยมีรสหวานแค่ไหนเนาะ ถ้าเราดูวิธีการกินเนี่ยเราสามารถทำได้นะคะ ก็คือให้คุณเนี่ยทานผลไม้สดนะคะ เป็นผลไม้สดนะ ขีดเส้นใต้คำนี้เลย เป็นผลไม้สดที่เป็นลูกๆที่เป็นผลๆเนาะ คุณสามารถทานได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วย เป็นมังคุด ละมุด ส้ม อะไรอะ สตรอเบอรี่ แอปเปิ้ลนะคะ คุณทานได้เลย ให้คุณทานก่อนมื้ออาหาร อันนี้เป็นสิ่งที่คุณครูวีแนะนำนะคะ แล้วงานวิจัยก็แนะนำด้วยว่าถ้าเกิดคุณนะคะ กินผลไม้ก่อนมื้ออาหารเนี่ยจะช่วยทำให้มื้อนั้นๆในวันนั้นๆของคุณเนี่ยได้พลังงานต่ำที่คุณควรจะได้รับถึงวันละ 250 กิโลแคลอรี่นะคะ แล้วคุณถึงค่อยกินอาหารในมื้อปกติโดยที่เน้นเป็น ผลไม้สดนั่นเองนะคะ แล้วในมื้อนั้นคุณก็หลีกเลี่ยงการกินไขมันนะ อันนี้เป็นข้อแนะนำถ้าเกิดวันนี้เราอยากลดน้ำหนักอยากลดหุ่น แต่ก็อยากกินผลไม้ด้วยนะคะ เป็นข้อแนะนำของคุณครูวีนะคะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ ได้ผลยังไงคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนะคะ ใครมีปัญหาเรื่องการลดหุ่นสำหรับวัย 40 บวก ทักมานะจ๊ะ บอกมาได้คุณมีปัญหาอะไรคุณครูวีทำคลิปตอบปัญหาให้นะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย